แม่ทุกท่านด้วยนะครับมากอดกันก่อนแม่แม่ขอบคุณ
กอดกันกอดกันกอดกันแม่
ครับ
กอดกัน
แม่ฮักบักลาแบบนี้ไปนานๆแบบขอบคุณนี่คือบุญ คือฮักอีหลีละแม่แม่จักสิมาเนาะแม่แม่
ถ้าหักเราจังมาบ่หักสิมา
ขอบคุณมาก
มาด้วยใจ
ๆน่าด้วยใจ
ใจไม่มีอะไรก็มาเอาใจมาให้ลูกเด้อ
ขอบคุณแม่แม่มาก
ไม่มีข้อแม้ว่าเรารักไม่มีข้อแม้
ไม่มีข้อแม้
ๆฮักบักลา จะเจออหยังมาเนี่ย
พุ่นน่ะคือบ่มานำ
มานี่กับแม่ได้นี่ แม่ฮักบักลาบ่มีข้อแม่ได้นี่นี่มากอดกันเฮา
โอ้ย
แม่
เพราะว่าผมเสีย
บ่มีข้อแม่จังใด
เพราะว่าผมเสียหยังก็แล้วแต่ผมเฮ็ดผิดผมผิดบางเทื่อ
อันนั้นมาบ่ถือกันยังมาเนาะนี่นี่แม่แม่ แม่หยังก็บอกลูกแน่
ผมสิคิดถึงแม่ๆก่อนตลอดแม่ๆถ้าแม่ๆเขาเข้าใจก็จะโอเคมาก
แม่ยังดิเฮ็ดยังดิ จับกุม
แต่ว่า
จับกุมเว้าเพื่อนผู้ใดดิ
มือใด มือใด
ฮะ
อัน
บ่เพื่อนผู้ใด
มือใดผมร้องเพลงผิดจังซี่แม่ๆสิเข้าใจผมบ่
นี่แม่นี่แม่นี่แม่ฟังลูกเว้าแน่
ฟังแม่
อีหยัง
ผม
คือบ่ฟังลูกเว้าอีหยังบุ
ฟังอยู่
โอ้ย เขาเว้ากับฟังแน่เป็นแม่เขาน่ะ
เออ
เออเสร็จแล้วแม่จังเว้าคืน
โอเค ลูด
สองคนนี่แม่กัน
เงียบเอาลูกเว้าต่อ
เงียบ
ขอบคุณมากๆนะครับแม่ๆครับว่าไม่ยังไงกับฮักทุกคนนั่นแหละครับ
คร
วันนี้คือ
ั บ หักคือกัน
ที่สุดมากวันนี้คือตั้งแต่เกิดมากับว่าเคยได้อีหยังแบบนี้
เปลี่ยนเครื่องบิน
ความหัก
เคยมี
และ
ได้บ่
บอแม่หลายคนจังสิ
ที่สำคัญ ที่สำคัญเนาะนอกจากอันเงินทองนี่ก็คือสิ่งของนอกกายเนาะที่สำคัญคือ
เฉย
ใจ
ใจ
ใช่
แม่ผมบ่มีผู้ใดมาให้ใจหลายคักปานนี้แม่ฮักปานนี้นี่ความสำคัญอีหลีที่อยากจะบอก
อย่าห้องเด้อ
แม่แต่ละคนบางคนเป่าในไลฟ์สดถึงวันหนึ่ง
แม่ห้องแล้ว แม่ห้องให้แล้วได้
นั่นแหละ
แม่น้ำตาออกแล้ว
คือไม่อยาก ให้เอาของนอกกายมาอันนี้กับเราแต่มีบ่มีเขามาหาผมเลย มือหนึ่งวันหนึ่งสิ่งใดที่ผมซอยได้ผมใหญ่ขึ้นอันใดผมซอยได้ผมก็สิซอยสิ่งใดแม่เดือดร้อนต่อไปหรือว่าผมใหญ่ขึ้นผมได้อะไรผมซอยได้ผมก็จะซอยเต็มที่คือกันแล้วก็ต้องจับมือแม่
แก่แล้วก็พากันไปอยู่น้ำพุง ไปเกาะชายคาลูก
ไปหา แม่ไปหาไปถึงผมจะบ่อยู่เฮือนแต่ว่ากายไปสกลนครกับเขาไปเรียนเฮือนผมเลยอีฟซีน้องมานะเขาไปเรื่อยๆ
อ่า
นะครับเพราะว่า
บ้านเป็นตาแม่ว่าบ้าง ตาคือเด้อแม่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 ตีในน้ำแม่ตีเนาะในบ้านหัวใจสีม่วงเนาะ
ความรู้สึกแม่เป็นจังไงครับ
ความรู้สึกเว้าย้ำใดให้แม่ย้ำนั่น
น้ำตามันออกแล้วเนี่ย
ขอบคุณหลายๆ
อย่าสิบ่น้ำตาตื้น
ที่พ่อโจได้นำบักหลามาให้หมู่เฮาได้รู้จักกันเบ้าด้วยน้ำตา
คอยหายไม่ได้
โอ้แม่ แม่ขอเป็นตัวแทนแม่ครับ
ว่าอย่ามาคอยหาย
แม่ต่างประเทศน้ำแล้วก็พ่อแม่แม่
เออคือซึ้งแท้น้ออีแม่เอ้ย
มื้อนี้ว่าสิพ่อหน้าพ่อลงล่างแม่
หักลูกบ่เคยมีพ่อแม่
นั่น
แม่นบ่มีเงินพ่อแม่แม่ก็มาได้บ่แม่นสิบ่มาบ่ได้
นั่น
อุ้ยอย่าให้แม่
นี่คือหัวใจ
ไอ้แล้ว
นี่คือหัวใจของแม่อยู่เมืองไทยหรือว่าแม่อยู่เมืองนอกก็สิคือกันนั่นแหละ
มาโอเด้อโอแม่เด้อมานะเอ้ย
ใจเย็น
ผมก็บ่ฮู้ดอกว่าแม่ๆแต่ละคนฮักผมอยู่ตรงใดหรือว่ามีตรงใดที่
จ้า หักอีหลีหักบักลานี่หักบ่มีว่าสิมือใดสิบ่หัก
แม่ๆฮัก มันเกิน
โอ้ย
บ่ได้เบิ่งคลิป
อีหลี
แม่
มันนี่บ่ได้แต่ละมือเนี่ย
ให้ข้างหลังข้างเหลืองก็ให้เบิดละบัดที่นี่แม่
ให้ฮักปานจะคืนแล่นบ่แม่
ดีใจเนาะให้ดีใจเนาะแม่
แม่ฮักอีหลีพ่อดีใจ
ไห้นี่บ่แม่นว่าไห้ตอแหลบ่แม่นว่าไห้หยังมันไห้มาจากใจค่ะเว้าออกมานี่
เบิ่งคลิปเพิ่นก็ให้
เออตื้นตันตื้นตัน
น้ำตามันไหลก่อนเลย
คือตอนเห็นพ่อโจไปฮับเพิ่นให้คัก
แม่กระทั่งบ่ได้เว้าอยู่นี่เบิ่งคลิปอยู่บ้านกันเห็นลูกเศร้าๆเนี่ยแม่นี่สิตายแล้วตาย
ความดังแล้ว
นั่น
แทนลูกแล้ว
นั่น
บางเทื่อผมก็บ่อยากเศร้าดอก
นี่คือความหักอีหลี
บางเทื่อผมก็บ่อยากเศร้าแม่แม่เห็นดอกแม่แม่สิเป็นห่วงแต่ว่าผมก็เก็บ
นั่น
แม่
ความรู้สึกของผมบ่ได้
นี่คือความหักลูก
เจอมาหลายแม่แม่เอ้ยแต่ว่าแม่แม่เขามาเติมเต็มให้ผมบางมื้อผมบ่มีแรงมาเฮ็ดงาน แต่ว่ามีแม่แม่มาถามในไลฟ์สดเลยผมชื่นใจอีหลีอุ้ยลูกชายเป็นหยังเนาะแม่แม่ฮู้จักสังเกต
เอาแม่
แม่แม่คือจะฮู้ว่าผมเจอหยังมาหลายบางมื้อใครเฮ็ดหยังใส่ลูกชาย
แม่ตีจังไม่พากันมาให้เนาะให้อยู่เบิดมือโลกนี่
เอาให้ซะกันให้ซะกัน
อีหลีแต่มื้อนี้เฮามีความสุข
มีความสุข
เฮายังบ่สำเร็จดอกแต่ว่าเฮาก็ได้เริ่มอีกขั้นหนึงแล้วไง
แม่นแม่น
ลูกชายแม่แม่เฮ็ดให้ลูกชายมีชื่อมีเสียงโอ้ย FC น้องมานะคือคักแท้สร้างฮอดเฮือนฮอดซื้อฮอดรถให้
ไปเห็นบ้านมาแล้วพ่อค่อยไป
นี่มันเป็นเรื่องจริงแม่แม่เอ้ย
นี่แหละแล้วก็แม่ๆเราไม่ใช่แบบว่าอุ้ยเอามาให้เป็นล้านเป็นแสนแม่ๆเรารวมใจกัน สิ่งที่ผมอยากให้แม่ๆคืออยากให้แม่ๆฮักกันแพงกันสิ่งผมจะดีใจมากเลย
บาทหนึ่งสองบาทเฮาก็ซอยกันมาเนาะ
แต่ว่าซุมื้อนี้ฮักก็ แต่ฮักก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนหรือว่าหยังให้ผู้ใดแม่ๆเฮาคือตาฮักไม่มีนะโอ้ย FC น้องใบนะไปพูดใส่คนนั้นคนนี้ไม่มี
นี่แหละคือสุดยอดเลย
อันนี้คือ สุดยอดมันหาที่ไหนไม่ได้แล้วเป็นบุญผมอีหลี
พออาทิตย์ยังให้น้ำ
เป็นบุญอีหลี
สมชื่อก็เป็นบ้าน
เป็นบุญอีหลีจ้ะ
เดี๋ยว
พออาทิตย์ยังให้
ครับฮักอีหลี
ว่าจะ
ขอบคุณ
ครับ
เอาให้เพิ่นมื้ออื่นให้มื้อนี้ล่ะเดี๋ยวเอาขอให้พ่ออาทิตย์ก่อนจริงๆว่าจะเอาให้มื้อนี้
แม่น
ขอบคุณแม่แม่ FC ขอบคุณพ่อโจยาสุภาพแล้วก็ป้า
ดีใจ
อำนาจ
ครับ
แล้วก็ทุกคนใน
FC
ครูบาอาจารย์ทุกคนล่ะแม่
FC ในสาวหน่อยเด้อครูบาอาจารย์ทีมบริหาร
ในสาวหน่อยเพชรบ้านแพง
ครูบาอาจารย์ทุกคนนะที่
ที่นำบักลาให้แม่แม่มาพอกัน
ฮักแป้งบักลา
แม่อยู่ในไลฟ์สดก็สร้าง
แม่น
สิบ่
ได้กระตาม
ผู้ใดสิเว้าแง่หยังมาสิตัดออก
อันนี้ให้พ่ออาทิตย์นะครับคือ
พูดตามน้ำตาเอาไหนล่ะ
พ่อเพื่อนสิบอกสิ สอนผมตลอดกับการร้องเพลงแม่ๆก็สิเห็น
นี่ละลูกนั่นละ เจริญพ่ออาทิตย์สุดยอด
อยากให้ร้องได้คือเพื่อนเพิ่นอยาก
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ขอบคุณมากๆนะครับพ่อ
ฝากนำเด้อล่ะเด้
ขอบคุณหลายๆเ
ว่าสิเอาให้มืออื่นแล้ว
อ
ด้อ
แต่ว่าพ่อมามือนี้ผมให้มือนี้รถสัน
ยินดีน้ำลงยินดีอ่อนซ้อนนั่นซ้อนนะที่มี FC แน่นแฟนเอาคอยเวลาฟังเด้อ ครับ
สาธุสาธุ
สุขสันต์วันเกิด
ผู้ดูแลนำตื้นตันใจบ่ผู้ดูแล
เนี่ยผม
ใจ
ก็คือว่าล่ะผม
ใจน้ำลูกชายเด้
บ่ได้มีหยังหลาย
ที่เห็น FC
แมนอยู่แมนอยู่แมน
บ่ระหองระแหงกันบ่ผิดกัน นะ
มันเป็นอะไรที่
บ่ผิดบ่ผิดดอกพ่อคือแต่ละคน
น่าชื่นใจจริง ๆ
พ่อฮักลูกผู้เดียวกันนะ
เข้าใจกันฮักกันอีหลี
สุดยอด
อยากให้แต่ลูกได้ได้แม่ๆผมนะแต่ว่าซอยกันอู้ผู้ละหาผู้ละสิบอยากให้ลูกได้มาไล่ซุมืออยากให้ลูกได้เขียน
นั่นละดีแล้วดีแล้วดีแล้วสุดยอด
มีหน่อยเฮาก็
ความหัก
ความมีน้ำใจของ
ให้ตามหน่อยบ่มีเฮาก็บ่ได้ให้
บางมือได้บอกว่าอุ้ยแม่เอ้ยอันบ่ต้องให้ก็ได้ดอกมือนี่ได้หลายมือแล้วเพิ่นก็อยากให้คือเก่า
แมนอยู่ ทั้งเที่ยวบอกจน
ไอ้คือ
พ่ออาทิตย์
หัวเราะ
มาเห็นลูกชายก็ให้เขาแล้ว
คิดเบิ่งตั้งแต่มือลูกเดินสายมือที่แรกบ่เคยมานะบ่เคยมีว่ามานะบ่เคยว่ามื้อใดสิบ่ได้มาไล่ได้หน่อยได้มากได้สู้มือ
เอาบัดนี้สิขอถามเด้อแต่งกี้นี่เด้อเป็นน้องฮักพร้อมน้องมะนาวมาเอื้อยเลยถิ่มผู้น้องเลยมาหาลูก
นี่ คือความภูมิใจของ คือความภูมิใจของพ่อแม่แม่ต่างประเทศนำเมืองไทยนำ
อันนี้คือเป็นน้องชายเด้อ
โอ้น้องชาย
น้องชาย
เพราะตั้งกี้นี่สิมาหาแต่น้องผู้นี้ พอลูกชายมาเลยมาหาผู้นี้บัดนี้
ขอบคุณครับ
ก็เลยบ่ได้เข้ามาหา
อยู่ในกัน
โอ้ยแม่แม่แต่ละคนคือน้ำตาหงหน่วยแต่ปฏิทินเนี่ยบอก
มันบ่หงแล้วลูกเอ้ยมันก็ให้ทุกคนนี่แล้วมันบ่ได้
มันไหลลิดๆแหละติ
โอ้ยขอบคุณคร
หงแล้ว
เอั
บ
อ
แล้วก็มื้อวานนี้เนาะ
อ่ะลูกชายก่อนไปซะ
มื้อวานนี้เที่ยวกัน บ้านหัวใจสีเขียวน้ำเนาะ
จ้านี่แหละเว้านี่ก็คือร่วมหัวใจ
เอาแม่แม่กอดน้อง
แมน
สีเขียวน้ำเด้อลูกบ่
แล้วบ่ได้สิกอดน้องไส้
เบิดบ้าน
ได้ว่า
ดอกบัดนี้
ฮักบ้านหยังน้ำ
บ้านทุกบ้านนั่นล่ะหัวใจดวงเดียวกัน
ดีใจทุก บ้าน ตาฮัก
บ่ได้ว่าสีเขียวสีใดมันก็ร่วมน้ำกันเบิดล่ะลูก
รวมน้ำกันแค่
แมน
ความหักความแพง
ว่าผู้ใดเทเสือก็เอาสุคนนะ
บ้านพลังหลักเบิดทุกคน
ใช่สีเขียวสีม่วงสีหยังกะตางมัน
เอาน้ำสุคน เอาหมด
สีอะไรก็แล้วแต่เป็นหนึ่งเดียวกันเถอะแม่ขออะไร
หัวใจดวงเดียวกันใช่
อยากได้ลูกได้ไส้ได้
ใช่
อยากให้ลูกได้ใช่
ไส้หลายๆสีเสื้อสีก็ได้
ใช่
สีไหนมันก็เหมือนกันลูก
คือมารวมกันแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวอ่ะแม่
นั่นล่ะแม่แม่คือผมบอกกันล่ะว่า ต่อไปอะ ผมพอซอยหยังได้กับผมก็สิซอยผมก็สิเป็นลูกซ้ายแบบนี้แหละผมก็อยู่มอๆแบบเป็นจังซี่
ขอยืมเงินแสนหนึ่งหน่อยนะ
ดีแล้วล่ะลูก
ฮะ ผมแบบผมคือว่ามีน้ำมีหยังเนาะแม่เนาะ
อืม
เดี๋ยวแม่แกบ่ไปเลยสิไป
บ่ต้องมีดอกลูกมันลำบาก
เออ
จ้างกับแพง
เสร็จแล้วก็ไปอยู่น้ำพุงไปอยู่กับลูกช่วยลูก
ไปเรียนไปยังผมว่าอยู่กับไปหาผมได้
ไปเบิดวันนี้บอกคอยกู
ไปเรียนไปเบิ่งเฮือน
ไปเทละคนมันเฒ่าเทละคน
ไปคือเก่าล่ะเพราะว่า
แม่
ผ่านอยู่เรื่อยเพราะแม่ผ่านบ้าน
ผู้ใดเฒ่าก่อนก็ไปก่อนผู้ใดเฒ่าที่หลัง
ไปมาแล้วไปจอยไป
โอเคนะครับแม่ผมสิไปกับพี่ผมแล้วผม
มานะนะมันจะไปกับใครเออเพื่อนรอแล้วเพื่อนรอแล้ว
เมื่อไหร่ลูก
มานะจะไปกับหมู่ครับพอดีของเต็มรถแล้วก็สิมีแม่บางท่านเพิ่นไปกับไอ้แคท
น้องน้ำเด้อ
ครับผมก็เลยสิได้ไปกับ
กอด ทีละคนนะต่อแถวเลย
หมู่ศิลปินนำกันครับผม
กอดแล้วกอดอีก
ครับผม
โอ้ยลูกชายบอกไห้บ่นี่
อ้วนขึ้นอยู่ได้มา
อืม
อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอยู่อ้วน
ใหม่ๆจอยคนนี้ ครั้งแรกเพิ่นก็เห็นอยู่ บ่ครั้งแรกเพิ่นไปอยู่ไป
กอด กอดแล้วก็
อยู่ไอ้อีหยังก่อน
แม่เดินโดนหน้าเธอลูก
หมอชิดได้มาหา
ซาบซึ้งครับพี่น้องครับ เป็นบ้านฮักที่อบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่มีดราม่าบ่มีผิดกันเถียงกันครับถึงจะหลายกลุ่มหลายก้อนก็ตามครับถึงจะมีหลายสีแต่ว่าก็รักกันครับ ทุกคนรักกันครับโอ้อ่อนซ้อนเด
เขาว่าไปแล้ว
้ ครับผมนี่แหละครับคือบ้านฮักตัวอย่างเด้อพี่น้องเอ้ย
มือนี่คือ
ศิลปินครับ
เสี่ยวหนึงนี่มาหาสุเฮา
อืม
เอ้าแม่มารีกลับแล้วเนาะ
ขอบคุณนะครับ
เพราะว่า
เอาแม่มารีมาจาก
ผู้ใดอยู่ใกล้ผู้ใดสะดวกที่จะมาหาลูกๆเนาะครับมาหากันครับผมนี่ครับหมู่กำลังถ่ายอยู่ครับรถคันนี้ครับ
แม่หลงทางบ่
ครับรอลูกมานะอยู่ครับ รอมานะ
โอเคไป แยกย้าย
ไปแยกย้าย
ไปไปไปมัน
จ้าโชคดี
อืม
ไปน้ำไอโบ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ปาโก้ขอบคุณหลายๆขอให้เดิน
ครับผมครับผม
ทางปลอดภัย
ครับ
ปาโก้ด้วยค่ะ
ครับผม ครับสนับสนุนกันแม่
นี่
ครับผม
ตื่นขึ้นมาเบิ่งคลิปปาโก้แต่เช้าสวัสดีปาโก้ตอนเช้า
ครับ
ตื่นขึ้นมาก็เบิ่งคลิปพ่อ
ขอบบุญขอบคุณครับผม เพิ่นบ่ได้ไปคันนี้เด้ครับพี่น้องครับเพิ่นไปคันนี้เด้อลูกชายมานะครับตอนนี้ครับ กำลังลำลา แม่ เพิ่นอยู่ครับ กำลังเตรียมของพี่น้องครับ นี่ครับ เดินทางไปกับเพื่อนศิลปินด้วยกันครับ นี่ครับ เดินทางไปกับรถคันนี้ครับ 12 โอ้ 7245 พี่น้องครับ ซูซูกิครับ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พี่น้องครับ ขอบคุณทุกความฮักแพงครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ